วันนี้นำเหล็กไหลของคนลำพูนในสมัยโบราณมาฝากกัน ตรงนี้เป็นพระกรุนะครับ เป็นพระกรุของลำพูน เป็นกรุเดียว ที่เป็นพระเนื้อชิน องค์นี้เป็นพระที่เขาเรียกว่า พระยืดเหล็กไหล ดอยไซ พบแห่งเดียวนะแล้วเป็นพระกรุเนื้อชินแห่งเดียว พบที่ปากถ้ำดอยไซ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะถือว่าเป็นพระลำพูนที่สมัยก่อนเนี่ย มีพระรอดสิบองค์เนี่ยอย่างแรกดอยไซองค์เดียวก็หาได้นะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ใครมีก็ต่างหวงแหน แล้วก็นิยมพระใหญ่กันมากกว่าพระเล็กนะในสมัยก่อนนี่พระกรุดอยไซนะถือว่าเป็นสุดยอดของ พระคงกระพัน ของลำพูนอีกหนึ่งรายการเนาะ เนื่องจากพระชุดนี้เป็นพระลักษณะของเนื้อชินปนตะกั่ว จะมีความแข็ง นะพอสมควร ไม่ใช่ตะกั่วสนิมแดงแล้วก็ไม่ใช่ชินจ๋านะแต่เป็นชินผสมตะกั่วก็คือชินแค่ตะกั่วนั่นเองนะมีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก นะส่วนตรงนี้จัดเป็นอยู่ในตระกูลพิมพ์ใหญ่ สำหรับพระพิมพ์นี้คนโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าพระเหล็กไหลเนื่องจากว่ามีการทดลอง นำไฟ มาลนแล้วก็พระก็ยืดได้หลังจากเลิกลนแล้วพระก็หดมาได้พระ ชนิดนี้จึงเรียกว่าพระเหล็กไหลของ ลำพูน แล้วก็ที่สำคัญพบแค่เพียง พระกุนี้เท่านั้นนะครับที่เป็นของลำพูนแล้วก็แตกกุมาเป็นเนื้อชิน ถือว่าเป็นพระดีน่าใช้นะคนโบราณหวงแหนมากๆใครมีก็เก็บไว้ให้ดี